ไพอันนากาศนี่ มาเปิดคลิปในอากาศแนวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นวันลอยกระทงครับ ผมกำลังจะทำกระทงครับผม
โอเคขอบคุณที่เปิดคลิปให้นะครับ อัดไปแล้วเรียบร้อยครับ13 นาที
บอมัน
ไม่ครับอัดไปแล้ว
บอให้
<laughs> วันนี้ผมจะมาทำกระทงแต่กระทงเละ เละจริงๆ
บอต้องให้น้องเว้าดี
ไม่ต้องหรอกเนี่ยแหละคนเปิดให้ได้เรียบร้อยนั่นไง <laughs> เดี๋ยวนับเสร็จได้นิดหน่อยเดี๋ยวจะมาดูตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
เส้นจีมันบอดีตรงแม่นี่เสียนจีบอกก็เอิญเสียน
ไม่รู้
มันไม่ใช่ไอ้ตับมันไหมมันต้องเป็นตับมัน บ่หอนบ่หอนบ่มัก เสียนจี
แม่พูดดิว่าทำอะไร
หั่นเนื้อค่ะ
เมนูอะไร
แจ่วฮ้อน
<laughs> แจ่วฮ้อนต้มซุปอยู่
ตัดต่อบ่บัดนี้
แมน
ตัดต่อเลยอย่าเอาแม่ข้าวนะกล้วย
ทำไม โอ้ยไม่เห็นหรอก
เอาไฟดับ
เอา
โอ้ยมันรูดที
โอ้ไฟหลุดไฟหลุดไฟหลุด โอ้ต้องแจ่วฮ้อนกำลังสนุกเลย
อุ้ยความหอนมันหอน มันหอนแห้ง มันหอนแห้งซ้ายมันสีขาด
แล้วก็มาเจอกันทีหลังครับโอเคครับมันเกิดเหตุการณ์บางอย่าง ครับเกิดเหตุการณ์บางอย่าง คือเมื่อกี้ที่ผมเอาให้คือเตาไฟฟ้ามัน ใช้กำลังไฟแรงสูงแล้ว ต่อปลั๊กเชื่อมและปลั๊กเชื่อมละลายเลยต้องมาขอ เอาเตา <laughs> วิญญาณแล้ววะ <laughs> เรามาขอยืมเตาหรือว่า ขอเตา สงสัยต้องแบกไปเลย กัดแบกวะ เนี่ยเตาถ่านเลย ปิดทำไม ก็โทรศัพท์หน้าไงมันมองไม่เห็น โอเคครับเดี๋ยวผมยกไปก่อนเดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวถ่ายต่อ โอเคครับผมกลับมาจากการยกและเรียบร้อย เตาอยู่ตรงนี้ ยกเตาไปแล้วเรียบร้อย มือก็เป็นแผลนะมือผมก็เป็นแผล ไฟสวยดี เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ อันนี้มันเพิ่งละลายเลย มันเพิ่งละลายเมื่อกี้ที่ผมพูด กระทงผม ทำเละเลย ให้น้าทำให้ อาจีอาจีจีจี จี โอ้ยาย ยาย มันนอนทากันเลยตัวนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นหลานเป็นน้อง นี่ก็น้อง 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 คนนั้นยายคนนั้น โอเคเดี๋ยวผมตัดไปอีกช่วงหนึ่งตอนนี้เสร็จแล้ว แค่อยากจะให้ดูเฉยๆว่าตัวนี้มันเละเละจริงๆ เนี่ยตัวนี้มันเพิ่งเป็นนะเนี่ย อันนี้มันเพิ่งเป็นไม่ใช่มันเป็น คือมันร้อนมากที่เมื่อกี้เห็นมันดับเพราะมันเป็นอย่างนี้เลย มันร้อนจริงๆ แต่ถ้า สำหรับคนที่อยากจะซื้อเตาไฟฟ้าผมแนะนำให้เสียบกับตัวศูนย์กลางมาเลย ตัวศูนย์กลางเป็นยังไงคือ จุดจ่ายไฟหลัก ไม่ใช่ สายเชื่อมไฟ อันนั้นมันจะไม่เป็นไร แต่นี่พวกผม เชื่อมมันหลายเครื่องมาก เชื่อมมาจากในนู้น มาถึงตัวนี้ แล้วก็ไปถึง ตัวนู้น นี่ ตัวนี้ ปึ๊บ จอนใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จยังแม่ <laughs> แล้วแค่เตาใช่ไหม โอเคเดี๋ยวมาพบกันกับช่วงหน้าครับ เสร็จแล้วตอนนี้เราเอาถ้วยเดี๋ยวผมจะมากิน อาจจะไม่ได้ถ่ายแต่ อาจจะถ่ายรูปลงให้ดูบ้างเล็กเล็กน้อย อาจจะมี ASMR เล็กๆ ตอนนี้ผมกำลังเข้าครัว ถือว่ารีวิวบ้านไปในตัวเลยรีวิวนิดนึงอันนี้คือบ้านนอก ผมจะ บางทีเสาร์ที่จะมาอยู่ อันนี้ประตูแก้ว เชื่อไหมผมเคยเอาหัว ผมหมุนครั้งหนึ่งโอ้ ผมดูโทรศัพท์นี่แหละผมอัดคลิป ปุ๊บแต่ผมอยากรู้ทุกคน ช่องที่จะมี GUS TV เนี่ย เขาชื่ออย่างนั้นเหรอชื่อผมแปลเป็นภาษาอังกฤษ กัต กัต คือ GUS กัต มาทั่วป่ะแม่ โอ้ตะเกียบ ฮะ อ๋อนี่ เอาตัวนี้ออกไปเลยเนาะ โอเค โอเคครับเดี๋ยวพอนี่ออกไปก่อน แม่ผมกำลังล้างตะเกียบส่วนผมเข้ามาเอาถ้วยเพราะผมหิวแล้ว งั้นกันกินก่อนเลยนะแม่ อาจจะมี ASMR เล็กๆถ้าผมไม่ขี้เกียจนะ ถ้าไม่อิ่มก่อนด้วย ASMR เล็กๆจริงๆเพราะผมจะรีบๆทำ แต่ผมอยากรู้เรื่องหนึ่งนะทุกคนอันนี้จริงๆช่อง GUS TV ช่องอื่นผม ลองค้นดู คือผมเจอช่องผมนะแต่มันก็เจอช่องอื่นด้วยที่ใช้ชื่อนี้ หน้าปกก็เหมือนผมเลย แต่ไม่ใช่ดวงดาวนะเป็นรูปตัวจี น้ำจิ้มมีสองสูตร โอเคผมกินอ่ะ
มาส่งอื่นในเซนให้วิกแล้วเราแบบนี้ มาส่งอื่นในเซนแล้วเราแบบนี้มาเด้อ
ไหนวะเนื้อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอละ อันนี้ใช่เนื้อไหมน้องแม่
อันนั้นเป็นเอ็นเนื้อมันแม่ยังว่าเอา
นี่เจอละ
พวกเนื้อมันนี่
น้ำจิ้มมีสองแบบ แบบอะไรเนี่ยนี่แม่
เปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยวอันนี้ขม โอ้เอาขม
เอานี่เอาไอ้นี่
โอ้ยครับเดี๋ยวกินก่อน เขาจะรู้ว่า พูหมดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิป ASMR วันนี้ผมก็ขอจบ คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้พอจริงๆคือตอนแรกจะ ลอยกระทงแต่ไปไม่ทัน งั้นก็เห็นแค่ภาพกิน จับฮอนแล้วกันเดี๋ยวทำคลิป ASMR ต่อ โอเคครับจบกับคลิป ที่ตอนแรกจะทำเป็นคลิปลอยกระทงแต่ มันไปไม่ทันและตอนจบมีพลุด้วยก็ถือว่าโชคดีที่ผม อย่างน้อยหาพลุเจอ คือนะไม่ใช่พลุผม คือเขาจุดพลุก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์ไปถ่าย ตอนแรกจะซูมแต่มันหมดก่อน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามคอมเมนต์มาคุยกับผมได้ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์ นะ วันนี้มีคลิปลง2คลิปอาจจะลง ตอนกลางคืนหรือไม่ก็ พรุ่งนี้เช้าเพราะมันน่าจะโหลดนานด้วยเพราะผมต้องตัด2งานเลย อาจคืนนี้อาจจะลง1คลิป แล้วก็พรุ่งนี้อาจจะลงอีก1คลิป พรุ่งนี้อาจจะ ว่าแต่แจ่วฮ้อนพรุ่งนี้จะได้กินไหมล่ะ ถ้าพรุ่งนี้เห็นลงอีก1คลิปก็คือASMR แจ่วฮ้อน เอาจริงๆตอนแรกจะทำตอนคืนแต่มันจุกแล้ว ไม่ไหวเข้าห้องน้ำตั้ง2ครั้ง โอ้ยครับบาย